สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์คนสร้างถนนนะครับ คลิปนี้ก็มาดูเกรดเดอร์ครับ 140K New Logo เจ้าตัวหล่อแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คันนี้ <laughs> ดูมิชลินข้างหน้าครับเป็นตัวหล่อ มันนั่งอยู่ตรงนี้ปีกว่าแล้วครับไปเก็บมาจาก ของสักรถพ่วงหรือรถสิบล้อคันไหนไม่รู้ตกหน้างานเลยช่วงวิ่งร่วมเนี่ย มันฐานตูดมันขาดนะครับก็เลยเอามามัดใส่ลวด ให้มานั่งกับเจ้าแมวเจ้าเกรดเดอร์คันนี้ อันนี้ก็ทำการ mix งานดินนะครับ จุดที่แก้ soft งานดิน ตรงนี้ลงลูกรังไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ว่าทิ้งไว้นานนะครับเปิด เขาถมตอนแรกจะถมทำทางเบี่ยงนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนแผนใหม่ก็เลยต้องเปิดดินออกใหม่นะครับ พอเปิดดินออกใหม่ไอ้ชั้นลูกรังที่มันเปียกก็ กลับกลายเป็นว่าไอ้ชั้นดินด้านล่างก็ soft ไปด้วยนะครับต้องเปิดลูกรังออกที่กองไว้นั่นแหละครับ แมคโครกำลังเปิดต่อนะครับอันนี้ก็ เอาดินแห้งมาเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาตากนะครับ ช่วงนี้งานเร่งด่วนครับ เปิดดินเปียกออกก็เอาดินแห้งมาใส่เลยครับ อันนี้ก็ กำลังทำการมิกนะครับ แปลงสั้นนะครับ ก็ต้องเดินหน้าถอยหลังเอานี่แหละครับ การ mix ที่ถูกต้องนะครับเขาไม่ได้ให้ดึง ทีละเยอะๆนะครับ ถ้าตามหลักการตามหลักสูตรนะครับ ถ้าเรายิ่งดึงเยอะมวลของดินมันเยอะ เวลามันไหลไปตามใบมีดมันก็จะเข้ากันยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราดึง พอประมาณนะครับสักประมาณ20 เซนนะถ้าตี20 เซนแบบ ความกว้างนะครับไม่ใช่ความลึก หรือประมาณ1ช่วงรถนะ1ช่วงล้อรถนะครับประมาณ 20-50 เซนนะครับ ล้อรถน่าจะไม่ถึง50 เซนนะ 20-30 เซนนะครับ ทีนี้พอเวลาดินมันม้วนไปตามใบมีดเนี่ย มันก็จะทำให้มันเข้ากันดีมากขึ้นนะครับ แค่เราดึงตามกำลังรถมันก็แค่ได้ดึงนะครับ ถ้าว่ามิกเข้ากันดีไหมก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใช้เข้ากันดีก็ต้องดึงทีละนิดนะครับ เพื่อให้ดินมันม้วนกันในใบมีดนะแตกกระจัดกระจายหมดนะครับ จะเข้ากันดีนะครับ ก็ดึง เอาดึงหมดแล้ว อันนี้กำลังทำการปาดสไลด์ขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อให้ดินที่อยู่รอบข้างที่เราดึงใบมีดสุดท้ายนะ ให้มันมิดเข้ากันกับดินที่เราดึง ในช่วงใบมีดแรกๆนะครับ ยางไม่เสมอกันนะครับ เวลาใส่เกียร์แล้วมันเกิดการกระตุกนะครับ ยางมันซึมเส้นหนึ่งต้องเติมลมตลอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับผมกดติดตาม ช่อง K Grader ครับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถรับชม ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทาง เพจ K Grader คนสร้างถนน V2 นะครับ ช่วยเข้าไปกดติดตาม เพจด้วยนะครับผม เราจะทำการดึงปูเลยนะครับผม จะไม่ได้ใช้น้ำครับเพราะว่า ความหนาของ layer มันได้อยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่ง มันไหลมันล็อกนะครับมันไม่ได้มันไม่สามารถสไลด์ไปไหนได้นะครับ รถน้ำก็เข้ายากด้วยนะครับ มันเป็นจุดแค่ soft เล็กๆ อันนี้เราก็กรีดแล้วก็ ทำการ ปูนะครับ นี่จะเป็นต่อภาคบ่ายแล้วนะครับนี่รถบดเหยียบไว้แล้วแหละแต่พอดีไป เชฟหน้าอยู่ทางเบี่ยงตรงโพนทรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงภาคบ่ายนะครับ ก่อนที่จะปูวัสดุต่อหรือปูดินต่อก็ต้อง ให้รถน้ำเขาสเปรย์น้ำรองพื้นก่อนนะครับ เพราะอย่างนั้นมันจะไม่ติดกันนะครับผม แปลงสั้นๆแบบนี้เราก็จะทำการปูแล้วก็ปาดให้มันเสมอก่อนนะครับค่อยให้รถบดกันเข้านะครับ เพราะว่าถ้ารถบดเข้าก่อนเดี๋ยวถ้าไปเหยียบคร่อมกองหรือ เหยียบไอ้กองที่มันสูงกว่ามันจะแน่นเฉพาะจุดที่สูงกว่าก่อนนะครับ มันจะทำให้ ความแน่นจะได้ไม่ทั่วถึงกันนะครับเราต้องปาดให้เสมอก่อน แล้วก็ค่อยให้รถบดเข้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเสี่ยงมันอันตรายนะครับแปลงสั้น รถบดรถเกรด เดินหน้ารถบดเข้าตามตูดนะ รถบดถอยไม่ทันก็จะถอยชนคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เกรดเดอร์ลาแล้วครับ สวัสดีครับ